ดีครับวันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายหน้าไปหลายวันเลยนะครับด้วยภารกิจการงานเยอะเกินนะครับช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้ทำสื่อเรียนรู้มาให้เราได้เรียนรู้กันบ่อยมากนะครับโอเคใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้านล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้การส่อง QR Code นะครับกรณีที่เพื่อนส่งมาทาง ไลน์ อะไรประมาณนี้หรือว่าแชร์ไป บน Facebook ก็แล้วแต่นะครับวิธีการที่จะส่อง QR Code บน Smart Phone ของตัวเองทำอย่างไรก็คือเรามี Smart Phone หนึ่งเครื่อง แล้วเพื่อนก็ส่งมาแล้วจะไปส่องยังไงอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็ยังไม่เข้าใจ วิธีการเนี้ยนะครับไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยเราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Line ตัวเนี้ยนะครับ Line ใครที่เพิ่งหัดใช้ใหม่ๆก็ดูปุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ปุ่มสีเขียวๆลักษณะสัญลักษณ์คำพูดปุ่มสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับกดเข้าไปเลยกดหนึ่งครั้งตึ๊บเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปในส่วนของเพื่อนนะครับเพื่อนหรือว่ากลุ่ม LINE ก็ตามนะครับที่เขาส่งมาให้เราประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถที่เปิดดูได้ทั้งหมดเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับเลือกเพื่อนหรือว่ากลุ่มที่ ส่ง QR code ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้ง เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็น QR code ที่เพื่อนของเราส่งมาให้หรือว่าใครก็ตามที่ส่งมาให้เรา นะก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแต่ทีนี้เรามี Smart Phone เครื่องเดียวจะสแกนยังไงจะเอากล้องไปสแกนตัวนี้ยังไงอันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะวิธีการก็เรากดเข้าไปที่รูป QR code ตัวนี้นะครับกด1ครั้งปิ้งจะเป็นลักษณะนี้นั่นเองเสร็จแล้วให้เราทำการบันทึกนะลูกศรข้างล่างตัวนี้นะครับถ้าใครมองไม่เห็นให้ขยายหน้าจอของ YouTube ให้เต็มหน้าจอ Smart Phone ของเรา เราจะดู สามารถดูได้ครบส่วนนะครับโอเคเราก็กดปุ่มลูกศรตัวนี้อันนี้คือปุ่มบันทึกลงบน Smart Phone ของเรานะครับตัวนี้ ปุ๊บกดหนึ่งครั้งนะครับปิ้ง ระบบก็จะถามตัวนี้นะครับจะถามก่อนว่าขนาดที่เราต้องการบันทึกเนี่ยขนาดต้นฉบับหรือไม่นะครับก็ใช้เนื้อที่ประมาณนี้ขนาดมาตรฐานนะครับก็คือขนาดมาตรฐานก็คือ 62.57 กิโลไบต์นะครับขนาดมาตรฐานนี้ก็คือจะใหญ่กว่าแต่ขนาดต้นฉบับก็คือ 7.45 กิโลไบต์อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราต้องการขนาดที่ใหญ่เราก็กดที่ขนาดมาตรฐานตัวนี้นะครับผมต้องการไฟล์ขนาดเล็กนะครับไม่ต้องการไฟล์ใหญ่อันนี้คือพื้นที่กินพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเยอะกว่ากันแต่ตัวนี้ ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลน้อยอะไรประมาณนี้ 7.45 กิโลไบต์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอาขนาดต้นฉบับก็พอแล้วนะครับเล็กดีประมาณนี้นะครับก็กดที่ขนาดต้นฉบับปิ้ง นะระบบก็จะบอกว่าบันทึกแล้วตัวเนี้ยนะครับข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะตัวเนี้ย เราก็ย้อนกลับไปเลยนะครับ ย้อนกลับไปลูกศรตัวเนี้ยลูกศรข้างบนก็ได้ปุ๊บ นะครับเสร็จแล้วเราก็มากดที่สัญลักษณ์เพื่อนนะครับรูปสัญลักษณ์รูป ประจำตัวของเรานะครับตัวเนี้ยสัญลักษณ์ตัวเนี้ยกด1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปกดที่ รูปสัญลักษณ์คนแล้วก็มีปุ่มบวกตัวนี้นะครับกดที่รูปคนและมีปุ่มบวกตัวนี้1ครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วจะมีคำว่า QR code นะครับตัวนี้ให้เรากด1ครั้งคำว่า QR code ตัวนี้กด1ครั้งปุ๊บระบบก็จะเปิดกล้องขึ้นมาทันทีเลยนะครับประมาณนี้นะ จะเปิดหน้าจอเสร็จแล้ว เราจะส่อง QR code ที่อยู่บนเครื่องของเราสมมติว่าเราไปถ่ายรูป QR code ที่ไหนไว้สักแห่งหนึ่งไว้บนโทรศัพท์ของเราเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันนะครับโอเคไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับเราก็มากดที่ปุ่มคำว่าคลังรูปภาพตัวนี้นะครับกด1ครั้งปุ๊บ ระบบก็จะโชว์รูปภาพที่อยู่บน Smart Phone ของเราทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ปุ๊บ ก็จะเห็น QR code ที่เราทำการบันทึกล่าสุดเมื่อกี้เนี้ยจะโชว์ขึ้นอันดับแรกเลยตัวเนี้ยนะ เราก็กดเลยนะครับกดที่ QR code ตัวเนี้ยปุ๊บ กด1ครั้ง ว่าเราจะสแกนตัวเนี้ยอันนี้คือสแกนเรียบร้อยแล้วระบบสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับสแกน QR code เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาว่าผลการสแกนประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดอันนี้คือลิงก์นะครับชื่อลิงก์แบบฟอร์มสมมติว่า เขามีแบบฟอร์มส่งมาให้ทำโน่นทำเนี่ยเราก็สามารถเปิดลักษณะนี้ได้นั่นเองเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มอะไรครับกดปุ่มเปิดปุ๊บ ระบบก็จะเปิด ลิงก์นะครับตำแหน่งที่อยู่แบบฟอร์มต่างๆนั้นขึ้นมาทันทีเลยบน Smart Phone ของเรา เราก็ทำแบบฟอร์มทำอะไรตามที่ข้อกำหนดให้เรียบร้อยอะไรประมาณนี้พอเสร็จแล้วก็กดส่งอะไรเงี้ยเป็นต้นหรือว่าอื่นๆก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ผู้ที่มอบหมายให้เรานั่นเองอันนี้ก็คือง่ายๆนะครับในการส่อง QR code บน Smart Phone ของตัวเองผ่านรูปภาพนั่นเองโอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ